Said to get boring,
ออกสาม
right, audience? So let's make it more fun, shall we?
กระสุน เอ พี
ออกสี่
แล็ก
And you just
ผีลงแทงผีก่อน
ผีลงผีลง
officially blew it. Your mother would be ashamed by your pathetic performance.
เคลียร์
โอเคหลบ
ผมเรียบร้อย เอาเลย ออกห้า
ห้องทองห้องทอง
อันนี้คือล็อกคู่ อันนี้ล็อกคู่
ล็อกทองอยู่ไหน
เอ็ม พี ไฟว์
เสียงเสียงลมนี่มันเหมือนกับมีคนแบบเดินตลอดเวลาเลยอะ
ออกแล้วครับ
สวยครับ ไปเลย
The Killbox is
ผีลง
พาร์ท
brought to you by the Tef one
ผีลงผี ลง
เดี๋ยวผมหาห้องไม่เจอ
Corporation. It's getting a bit boring.
ไม่โดนอีก
Here,
เฮีย
have a bit of entertainment.
เคลียร์หมดแล้วเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณวอร์มเข้ามาหาพี่ผม
เมื่อกี้เห็นเดินไปทางนู้นแล้วนะ
อืม
เวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
search ศพเลยครับ search ศพเลย ผมเคลมแล้ว
โอเคเมื่อกี้ผมเห็นเดินไปทางนู้นแล้วนะ ปิ้งเหรอ
อืม
คุณ คุณต้น คุณต้นมาดูของคุณวอมที่สำคัญครับ ผมจะเอากระเป๋าไปต่อ
ดีเกิดใกล้ sorry ครับ sorry
ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดกันได้ครับ
ผมเห็นแบบ
ออกหนึ่ง
ตัวเดินไปนู่นแล้วเดินไปไกลๆแล้ว ไม่พ้นระยะ
แทงกันเองนะฮะ
แทงกันเองครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ เรื่องปกติครับ
แทงกันเอง แทงข้างหลังทะลุหัวใจ
ออกแล้วครับ
สวยครับ ต่อเลยครับ เอ็ม สิบหก
ฮะอะไรนะอืม